สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 วันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าเซเล็กน้อยปรับตัวลงนิดหน่อยนะ ถือว่า เรียกว่าด้วยปัจจัยของต่างประเทศหรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศหลายๆตลาดก็มีการปรับตัว ลดลงนะ โดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปเองก็เปิดมาวันนี้ก็ปรับตัวลดลงนะเรียกว่าตามทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นนิวยอร์กซึ่งมีการปรับตัวลดลงนะที่นักลงทุนเริ่มมีความ วิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อนี่ที่ อยู่ดีๆมันก็พุ่งขึ้นมาเรียกว่าเกินกว่าความคาดหมายนะเรียกว่าก็จะคนก็คิดไปเลยว่าแม่มันน่าจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยเปลี่ยนใจเนี่ยกลับมาใช้นโยบายการคุมเข้มด้านการเงินที่เร็วขึ้นนะครับ <laughs> ไม่ว่าที่ผ่านมาเวลาเงินเฟ้อพุ่งมาแบบนี้นะหลายๆคนก็ตีปริศนาว่าโอเฟดต้องปรับมุมมองปรับนโยบายนะแต่สุดท้ายเฟดก็บอกยังคงเหมือนเดิมทุกประการนะเรียกว่าเป็นเรื่องของความกังวลใจหรือว่ามีเหตุมีผลในการที่แบบว่า ทำให้นักลงทุนเนี่ยแบบว่าตีความพูดง่ายๆว่าเอ๊ะ ว่าเฟดต้องคิดอย่างนั้นเฟดต้องคิดแบบนี้นะเดี๋ยวทำให้ตลาดหุ้นเราเห็นว่ามันจะแกว่งตัว บนปัจจัยทั้งหมดว่าบนท้องเรื่องนะเรียกว่า ไม่มีอะไรที่ใหม่ๆแต่ประการใดนะครับนั่นคือเรื่องราวของ ต่างประเทศนะนอกเหนือจากเรื่องของความกังวลของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะหลาย ในภูมิภาคเอเชียตอนนี้ก็ถือว่า ก็มีความกังวลนะยังคุมกันไม่อยู่พูดง่ายๆในขณะที่ในส่วนของ สหรัฐเองยุโรปในหลายประเทศก็เริ่มแบบว่า คุมได้แล้วตรงจุดนี้นะครับซึ่งพอพูดถึงเรื่องของการคุมโควิด -19 นะมาพูดถึงเรื่องของประเทศไทยกันบ้างวันนี้ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์นะครับไวรัสโควิด -19 นะหรือว่าศบคก็มีการรายงานบอกว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเรียกว่าจำนวนใน 3,394 รายนะซึ่งในกรุงเทพเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีคลัสเตอร์ที่เฝ้าระวังอยู่เนี่ย34 คลัสเตอร์นะเป็นคลัสเตอร์เดิมเนี่ย29 คลัสเตอร์และวันนี้มีเพิ่มมาใหม่อีก5คลัสเตอร์กันเลยทีเดียวเรียกว่าประกอบด้วยตลาดบางกะปินะครับแคมป์คนงานก่อสร้าง เขตบางคอแหลมนะโรงน้ำแข็งเขตจตุจักรแคมป์คนงานก่อสร้างที่ดอนเมืองและโกดังสินค้าที่บางซื่อเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์เรียกว่าผุดมาเป็นแบบนี้ผมว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคง มีแนวโน้มยังคงเพิ่มขึ้นอยู่จุดนี้ว่าจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนต้องมานั่งติดตามกันด้วยว่าวันต่อวันกันนะครับพูดง่ายๆนะนั่นคือ เรื่องราวนะคือเกี่ยวกับเรื่องประเด็นสำคัญในส่วนของวันนี้เองนะซึ่งทุกคนก็มองว่าในเดือนมิถุนายนด้วยว่าทางภาครัฐก็จะเริ่มแบบว่า ปูพรมในการที่จะฉีดวัคซีนกันตรงจุดนี้ต้องดูที่ว่าจะ ระหว่างการฉีดเนี่ยแบบว่าจัดกันหนักๆนี่จะต้องดูที่ว่าสัดส่วนเนี่ยผู้ที่ ได้รับเข็มแรกนะกับจำนวนประชากรเนี่ย จะ เป็นอย่างไรก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่และก็ท้าทายนะตรงจุดนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่า พวกเราแบบว่าร่วมไม้ร่วมมือกันได้ว่าพากันแบบว่าแหมฉีดวัคซีนกันก็จะทำให้ผมว่าเรื่องราวของความเชื่อมั่นเรื่องของเศรษฐกิจนี่น่าจะกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ 1,562.24 จุดนะครับลดลง 4.56 จุดคิดเป็น 0.29% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 83,472.62 ล้านบาท 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดในวันนี้อันดับหนึ่งนะครับถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับเรียกว่านั่นคือตัวของ NSL นะครับเรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ 13 บาท 70 สตางค์เพิ่มขึ้นหรือว่าสูงกว่าจองนะครับเรียกว่า1บาท70 สตางค์คิดเป็น 14.17% ซึ่งวันนี้มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 4,060.52 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่2นะครับแสนสิรินะครับราคาหุ้นปิดที่1บาท28 สตางค์นะครับลดลง8 สตางค์คิดเป็น 5.88% มูลค่าการซื้อขายของแสนสิริวันนี้ 2,818.49 ล้านบาทนะครับหลักทรัพย์ที่3นะครับนั่นคือตัวของปตท.หรือ PTT ราคาหุ้นปิดที่ 39 บาท 75 สตางค์นะครับลดลง 25 สตางค์คิดเป็น 0.62% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 2,110.24 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่4นะครับ KCE นะครับราคาหุ้นปิดที่ 62 บาท 75 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 0.79% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 1,983.51 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่5นะครับ KBank วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 122 บาทนะครับลดลง 2 บาทคิดเป็น 1.61% มูลค่าการซื้อขายของ KBank 1,839.61 ล้านบาท นะภาพรวมทิศทางวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะว่าผมเชื่อว่าตลาดยังคงรักษาตรงแนวต้านตรงแนวรับนี่อย่างเหนียวแน่นหรือไม่เราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการจะมาให้ทัศนะมุมมองรวมถึงการสรุปภาวะตลาดหุ้นวันนี้และมองทิศทางในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะต่อสายถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับ
สวัสดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมท่านบกเป็นยังไงสรุปสถานการณ์ให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงครับวันนี้ฮะ
สรุปก็ปรับตัวลดลงนะฮะเรียกว่าเหมือนกับตลาดต่างประเทศ
อืม
นะครับเรียกว่าตลาดต่างประเทศหลายๆตลาดก็มีการปรับตัวลงเรียกว่ากังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะอาจารย์แล้วก็เรื่องของโควิด
อืมอืมอืม อ่า อ๋อ
ในส่วนของเอเชียนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ในขณะที่ตลาดคริปโตวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห
อ่ะจัดหนักใช่ไหม
เล่นเอาแบบจัดหนักจัดเต็มแบบคนที่เล่นนะผมว่าเด็กๆวันนี้คงร้องอาจ้ากันหมดเลยนะเรียกว่าวันนี้คริปโตที่แบบว่าลงแรงนะฮะเรียกว่าเกิดจากรัฐบาลจีนเนี่ยประกาศห้ามไม่ให้สถาบันการเงินนะและบริษัทด้านการ
โอ้ อ่าอ่า อืม
ชำระเงินนะฮะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับธุรกรรมเงินคริปโตพูดง่ายๆห้ามเลยเอาง่ายๆเป่านกหวีดห้ามเลย
อืม ห้ามเลยใช่ไหมห้ามเลยใช่ไหม โอ้แบบลำบากนะแบบนี้นะ
ครับผม
เลยร่วงแรงนะ
ครับผม
วันนี้ตลาดรวมนี่ ก็จริงๆก็เป็นไปตามผูนะที่เล่าด้านบกฟังเมื่อวาน ว่าถ้าขึ้นก็คงขึ้นนิดหน่อยเสร็จแล้วก็คงจะเจอขายสลับมันขึ้นมาหลายวันนะ
ครับผม
ที่เล่าให้ท่านบกฟังเมื่อวานคือว่าคงจะขึ้นมาแถวๆประมาณนี้ 470พันประมาณ570 1,575อะไรประมาณแบบเนี้ยนะแล้วก็คง
ครับผม
ขายสลับ ก็ปรากฏว่าได้แค่1,570นั่นแหละแล้วก็โดนขายสลับระหว่างวันลงไป1557ปิดทำการ1562ถือว่าตามโผ
อืม
แล้วก็ วันนี้เนี่ย หุ้นที่ว่ามี ความเคลื่อนไหวหวือหวานี่ก็ยังเป็นต่อเนื่องจาก โลกของเมื่อวานอยู่ก็คือหุ้นรับเหมาใช่ไหม เมื่อวานแรงนี่ ITD NWR อันนี้เป็นคิวของยูนิคนะยูนิคก็บวกไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
12.660% อาจารย์
เข้าใจว่าน่าจะมีได้งานใหม่นะ
อืม
เวลาไปประมูลรับเหมาก็มีงานคู่เทียบนะ
อืม
คนเสนอ อันดับแรกเนี่ยมูลค่างาน 8,500 ล้านเนี่ย ของยูนิคเนี่ยคนเสนออันดับสองเนี่ย10,000 ล้านแต่ถึงเวลา ไปให้ไปเซ็นสัญญา ให้เสนอราคาถูกหนีไม่ไปฮะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น แตะมือกันแตะมือกันจะบอกว่าก็อะไรอยู่ฟังดูไม่น่าฟังนะ
<laughs>
อันดับหนึ่งหนีก็โดยทั่วไปก็มาหาอันดับสอง เข้าใจว่าน่าจะประมาณนี้นะว่าอาจจะมีได้งานเป็น ประเด็นหนุนหลังอยู่นะ ส่วน อื่นๆก็ มี กลุ่มทางด้านโรงพยาบาลที่ยังไม่ขึ้นก็ พลอยขยับขึ้นนี่นะครับ แล้วก็เห็นมีวอลุ่มมาติดอันดับหลายวันมีโอสถสภานะ โอสถสภานี่แต่ก่อนก็หายไปจากจอมั้งเนี่ยมา 2-3 วันที่มามี กระคึกกระชักอะไรกันขึ้นมา ก็จะว่าน่าจะมาจาก MSCI ที่ว่าปรับ น้ำหนักการลงทุนเพิ่มขึ้นนะ
อืมครับผม
ก็เลยทำให้ ราคา ขยับเขยื้อนกันขึ้นมา ส่วนรับเหมาอีกตัวหนึ่งที่ โดดเด่นที่เป็น CK นะแอบขึ้นนะ CK นะ แอบขึ้นในแง่ที่ว่า ช่วงที่ผ่านมานี่มาจากสังเกตว่ามาตื้อๆตันๆนะแนวตรงแนวต้านแต่ประมาณสัก18เนี้ย ตอนนี้ผ่านตรงแนวต้านนี้ขึ้นมานะไม่แน่เลยอาจจะนำ
อืม
กลุ่มรับเหมาขึ้นก็ได้นะในรอบใหม่
อืม
ส่วนตัวคริปโตเคอเรนซีนี่ก็ ต้องบอกคนที่มาเทรดหุ้นเนี่ย ว่าเทรดคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ในโลกเนี่ย มันก็ไม่ได้มีขึ้นอย่างเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีเหมือนกัน
อืม
คือในระยะปี2ปีมาที่คนเข้ามาเนี่ยมันมาเจอจังหวะขาขึ้นไง
อ่าครับผม
เจอจังหวะขาขึ้นแล้วก็ได้ว่ามันขึ้นกันอย่างเดียว หมดมันจะลงนี่ลงกันตายเหมือนกันนะเนี่ยนะ
<chuckles>
อย่างที่ผมดูในส่วนของ ตัวบิตคอยน์เนี่ยผมไม่คิดว่าจะลงน้อยนะเนี่ยน่าจะเยอะนะ เท่าที่ดูทรงเนี่ย ถ้าหลุดแถวประมาณ 40,000 เนี่ยมีโอกาสนู่นนะยาวๆเลยยาวไปเนี่ยต่ำกว่า 30,000 ยังมีโอกาสนะมีความเสี่ยง
โอ้โห
นู่นมองว่าเดี๋ยวประมาณ 25,000 26,000 นะ
โอ้โห
เพราะนั้นใครที่คิดว่า ตกมาแล้วในรอบที่แล้วตกรถรีบรับระวังกันว่า มีดจะไม่ถึงเขียงนะ มีดจะไม่ถึงเขียงอีโต้ไม่ถึงเขียงไปรับนี่เป็นเอาคอนะไปรับเนี่ยนะ
<laughs> อืมครับผม
ก็ถือโอกาสว่าเตือนกันไว้ ไม่เป็นไรหรอกยังมีโอกาสยังมีจังหวะอยู่ ใช่ไหม ให้มัน ตกมาพอสมควรด้วยนิ่งเสด็จน้ำ ทำท่ากระดิกกระเดี้ยจะงงหัวเงยหน้าขึ้นค่อยไปว่ากันก็ได้ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะ
<chuckles> ครับผม
แล้วคนในแวดวงเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย เนื่องจากว่าผมเคยมาก่อนก็เล่าให้ฟังว่าบางทีก็เหมือนมวยเมาหมัดใช่ไหม
อืม
สังเกตมวยเวลาต่อยกันตุ๊บตับตุ๊บตับโดนลงไป ก้นจับเป้ากระแทกพื้นกรรมการก็นับ1ถึง8ที่ก่อน ให้ตั้งสติ อย่าเพิ่งพรวดพลาดเลยลุกขึ้นมาเดี๋ยวล้มกันอีกใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันโดนมาหนักๆนี่ก็ตั้งสติค่อยคิดค่อยพิจารณา ก็ให้คิดว่ามันก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมชาติธรรมดามีปัจจัยลบมีปัจจัยบวกก็มา
อืม
อยากจะให้ขึ้นอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้ ไอ้ที่พูดมายาวๆคือว่ารอบก่อนนี่มีคนตาย
อืม
อยู่ทางเกาหลีอยู่ทางสิงคโปร์นั่นนะรอบก่อนนั่นนี่เบาๆนะรอบที่แล้วเนี่ย
อืม
คราวที่แล้วเนี่ย บิตคอยขึ้นมาแถว 20,000 นะตกประมาณแถว 10,000 มีคนตายเยอะ วัยรุ่นไม่เคย คิดว่ามันขึ้นกันเป็นอย่างเดียว แล้วผมบอกว่าอย่างนี้ว่าเงินทองของนอกกายนี่ก็บอกไม่ตายหาใหม่ได้นี่ก็คือจ้างมาเถอะ
อืม อืม
เรียกว่าเงินเที่ยวเดี๋ยว
<laughs>
ก็ค่อยหาใหม่ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ
อืม
นี่ก็ถือว่าฟังจากทหารผ่านศึกในฐานที่ว่าเจอกันมาหนักเจอกันมาก่อนเจอมาเยอะเจอมาหลายขนาดนะ
อืมครับผม
เขาเราฟัง ถ้าไม่มีแผลเต็มตัวนี่ก็ไม่มีชีวิตมาถึงวันนี้นะ เพราะนั้นมีแผลนี่ถือว่าเป็นธรรมดาของนักรบนะนักรบย่อมมีบาดแผล
<laughs> <laughs> ยังดีนะเป็นยังดีนะเป็นนักรบถ้าเป็นวีรบุรุษนี่คงอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์
นะ วีรบุรุษคือตายแล้วนะวีรบุรุษตายยังไม่อยากเป็นเป็นนักรบก็พอ
<laughs> <laughs> อาจารย์มองตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้แนวโน้มภาพรวมๆนี่เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
แล้วก็ มัน จะกรอบแกว่งนี่มันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
อืมครับผม
กรอบแกว่งนี่มัน กรอบล่างนี่มันอยู่แถวประมาณนี้พอดีเดี๋ยว บริเวณ เขต 1,555 บวกลบแถวประมาณนี้นะ
อืมครับผม
ก็กรอบล่างนี่ก็คือจะตัวเลขเป๊ะๆเลย1554 1555เงี้ยกรอบต้านก็อยู่แถวประมาณ1570 1575นะ ก็ เข้าใจว่าคงจะแกว่งกันอยู่กรอบประมาณนี้ครับผม
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผม
ในวัน ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมได้ว่าอาจารย์มาฉายภาพนะมาเล่าประสบการณ์ในฐานะ นักรบไม่ใช่วีรบุรุษนะครับสำหรับวันนี้นะได้ว่าแนวโน้มวันพรุ่งนี้ก็คงจะแกว่งตัวลง 1,500 นะครับ50 54 55 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 1,570 1,575 นะครับนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์กูรูประจำรายการมาสู่กูรูท่าน2นะครับคือคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ นะคุณกรพัฒน์เองมองตลาดหุ้นผันผวนนะครับเรียกว่ายังคงต้องมานั่งจับตา สัญญาณเงินเฟ้อและการรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่ต้องบอกเลยว่า อาจจะมีผลต่อทิศทางการปรับนะของนโยบายการเงินในช่วงถัดไปว่าไม่ว่าจะเป็นช้าหรือเร็วกว่าที่คาดนะเดี๋ยวต้องไปนั่งติดตามกันนะสำหรับหลักการในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในขณะที่ปัจจัยภายในประเทศนะครับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับต้องบอกเลยว่ายังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงในว่าตลาดเริ่มมีความกังวลมากขึ้นต่อจำนวนเตียง ICU ว่าจะเพียงพอต่อสถานการณ์ในปัจจุบันหรือไม่นะเรียกว่าปัจจัยนี้ทำให้เป็นอะไรที่แบบเป็นตุ้มถ่วงแล้วกันนะเรียกว่าต่อหุ้นพวกโดเมสติกเพิ่มเติมนะครับซึ่งทางด้านของคุณกรภัทรเองมองกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีนะต้องบอกเลยว่าอยู่ที่แนวรับนะครับอยู่ที่ 1,540 จุดสำหรับแนวต้านของดัชนีตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ 1,575 จุดนะครับนั่นคือกูรูท่านที่2นะของรายการกล้วยหอมกับกูรูนะมาสู่ ช่วงต้องบอกเลยว่าโอ้โหช่วงสุดฮอตจริงๆสำหรับ4หุ้นสุดสวิงนะครับซึ่งทางด้านของต้องบอกเลยว่าจับตามองสถานการณ์เรื่องของหมากเกมหุ้นกันตลอดทั้งวันนะถามว่าโอ้โหหุ้นตัวนี้มันแบบว่าเล่นกันแบบว่า สวิงแล้วก็ดุเดือดกันแบบต้องบอกเลยว่าแหมดูที่ว่าจะมีความต่อเนื่องหรือไม่นะสำหรับในวันพรุ่งนี้เรียกว่าเริ่มจากสวิงแรกนะครับเรียกว่านั่นคือตัวของ FN นะครับวันนี้ราคาหุ้น FN ปิดที่2บาท14สตางค์เพิ่มขึ้น32สตางค์นะครับคิดเป็น 17.58% นะครับส่วน สวิงตัวที่2ต้องบอกเลยว่าวันนี้เล่นได้แบบว่า เคาะแบบว่าเคาะเพดาน ceiling เลยนะเรียกว่านั่นคือตัวของ ECL นะครับราคาหุ้นปิดที่2บาท30นะครับเพิ่มขึ้น52สตางค์คิดเป็น 29.21% ส่วนสวิงตัวที่3นะเป็นตัวของ หุ้น B นะเรียกว่านะแง่คือ B ตัวเดียวนะ A แล้วก็ B แล้วกันตรงจุดนี้นะว่าราคาหุ้นปิดที่66สตางค์ครับเพิ่มขึ้น8สตางค์คิดเป็น 13.79% นะครับนี่คือหุ้นสุดสวิงตัวที่3นะส่วนสุดสวิงตัวที่4น่าจะเป็นใครไม่ได้นะนอกเหนือจากนั้นต้องเป็นหุ้นตัวของ PSTC นะถือว่าอยู่ในกระดาน MAI วันนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาติดอันดับหนึ่งของปริมาณการซื้อขายกันสูงที่สุดแล้วก็ราคาก็บอกเลยว่าแหมร้อนแรงจริงๆวันนี้ตัวของ PSTC ปิดที่2บาท16สตางค์เพิ่มขึ้น26สตางค์คิดเป็น 13.68% นะเรียกว่านี่คือสี่หุ้นสุดสวิงที่ทางด้านของทีมงานนะของHOONINSIDEมีการคัดสรรคัดกรองมาให้นะต้องบอกเลยว่าถือว่าอยู่ในเรดาร์นะต้องบอกเลยว่าต้องมาดูที่ว่าวันพรุ่งนี้ยังคงมีความแรงอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะคุณฟังแล้วนะด้วยว่าก็นำข้อมูลเหล่านี้ลองไปดูดิสี่หุ้นสวิงที่ ทีมข่าวทีมงานของ HOONINSIDE เนี่ยคัดมาให้เนี่ย มีความงดงามในตัว หุ้นดังกล่าวหรือไม่นะครับตรงนี้เรียกว่าเพื่อจะนำสิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงค์นะครับหลักทรัพย์เมย์แบงค์วันนี้เขาคัดมา 2 ตัวนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือตัวแรกตัวของบ้านปูนะครับดูจาก รูปแบบของเทคนิคแล้วคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าขึ้นต่อตาม แนวโน้มเดิมนะซึ่งมองแนวรับบ้านปูที่12 บาทแนวรับถัดไปที่11บาท50 สตางค์สำหรับแนวต้านของบ้านปูอยู่ที่12บาท50นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่12บาท90 สตางค์นะครับส่วน แซบที่2นั่นคือตัวของสวัสด์นะครับคุณอภิวัฒน์ส่องกล้องดูต้องบอกเลยว่ามีสัญญาณลุ้นเด้งระยะสั้นนะครับให้แนวรับสวัสด์ที่72บาท25 สตางค์แนวรับถัดไปที่70บาท75 สตางค์สำหรับแนวต้านของสวัสด์อยู่ที่75บาท25 สตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันป้ายหน้านู้นเลยนะฮะ77บาท75 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของสวัสด์ปิดที่73บาทเพิ่มขึ้น75 สตางค์คิดเป็น 1.04% นี่คือสายเทคนิคนะฮะที่คุณอภิวัฒน์คัดมาให้2ตัวนะครับนั่นคือตัวของบ้านปูแล้วก็ตัวของสวัสด์นะครับนี่คือช่วงที่2ของรายการมาสู่ช่วงที่3นะของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับเรียกว่าทีมข่าวเองก็มีการคัดมา2ข่าวถือว่ามีความน่าสนใจเรียกว่ามาอัปเดตนะเรื่องราวของ บริษัทจดทะเบียนนะมาล่าสุดว่าเขามีความเคลื่อนไหวแล้วมีการสถานการณ์ล่าสุดนี้เป็นอย่างไรข่าวแรกนะครับ IND นะได้งานขออนุญาตแก้ไขแบบก่อสร้างส่วนต่อขยายระบบ ท่อขนส่งน้ำมันสายเหนือนะครับวันนี้ทางด้านของบริษัท Index International Group นะครับจำกัดมหาชนหรือว่า IND นี่มีการแจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์นะทราบว่าเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 นะครับเรียกว่าบริษัทได้มีการลงนามในสัญญาว่าจ้างขออนุญาตได้งานแก้ไขแบบก่อสร้างนะโครงการ ก่อสร้างส่วนต่อขยายระบบขนส่ง ระบบท่อขนส่งน้ำมันนะสายเหนือ สระบุรีและอ่างทองนะครับต้องบอกเลยว่าเขามีการโดยมีผู้ว่าจ้างนั่นคือบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัดนะครับเรียกว่ามูลค่าของสัญญาเนี่ยประมาณกว่า 5 ล้านบาทนะครับระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ยคือประมาณ446 วันนะครับนี่คือข่าวเด่นบจ.ข่าวแรกนะมาสู่ข่าวที่2นะครับ WP ส่งซิกครึ่งปีหลังแจ่มกว่าครึ่งปีแรกนะครับนางสาวชมกมลนะพุ่มพันธ์ม่วงประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WP นะ Energy จำกัดมหาชนหรือว่า WP นะเปิดเผยว่าแนวโน้มธุรกิจนะครับของ WP เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังมีแนวโน้มมีสัญญาณในการฟื้นตัวดีกว่าครึ่งปีแรกจากความต้องการใช้ แก๊สนะฮะใช้ก๊าซ LPG นะในภาคครัวเรือนซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มรายได้หลักของบริษัทซึ่งปัจจุบันมีสัดส่วนการขายอยู่ที่ 60% ของยอดขายรวมของบริษัทและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับปีนี้นะ WP จะเน้นการสร้างการเติบโตจาก 3 ธุรกิจนะที่ดำเนินการอยู่นะซึ่งแบ่งเป็นธุรกิจการจัดจำหน่ายก๊าซ LPG นะซึ่งโดยมุ่งเน้นการพัฒนาประสิทธิภาพและศักยภาพภายในเพื่อสร้างกำไรเติบโตอย่างยั่งยืนนะส่วนธุรกิจที่2นั่นก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับก๊าซ LPG นะโดยมีแผนที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับการซ่อมนะและก็ผลิตถังก๊าซของบริษัทในอนาคตซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงในแง่ของรายได้และเป็นการสร้างซินเนอร์จีให้กับธุรกิจเดิมได้เป็นอย่างดีซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับพันธมิตรในการทำธุรกิจร่วมกันซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆวันนี้นะครับนอกจากนี้เองบริษัทยังได้มีการลงทุนในธุรกิจที่ติดตั้ง ระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า Solar Rooftop นั่นเองโดยร่วมกับพันธมิตรซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเข้าสู่ยุคใหม่ของธุรกิจพลังงานโดยล่าสุดได้มีการเซ็นสัญญาติดตั้ง Solar Rooftop จำนวนทั้งสิ้น2โครงการนะครับเรียกว่ามีกำลังการผลิตใน2เมกะวัตต์ใช้งบลงทุนเนี่ยประมาณ45ล้านบาทคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับเรียกว่าประมาณสักไตรมาส4ปีนี้และจะรับรู้รายได้เนี่ยเข้ามาทันทีในขณะที่ธุรกิจอาหารนะครับอาจจะต้องรอจังหวะในการเปิดสาขาใหม่ของแบรนด์ต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งคาดว่าเมื่อสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นในธุรกิจ นี้น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะโดยคาดว่าธุรกิจอาหารจะมีกำไรในมากกว่า 10% ของกำไรรวมของบริษัทและคาดว่าจะสร้างการเติบโตนี้ได้เป็นใน 20% นะภายในระยะเวลา 5 ปีนะครับนี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจนะเรียกว่านำวันนี้ถือว่ามีการอัปเดตในส่วนของข่าวของ IND นะแล้วก็ WP นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นักลงทุนสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะในหน้าในคอลัมน์ของ New Feed นักลงทุนจะได้เห็นข้อมูลข่าวสารเรียลไทม์ตลอดทั้งวันนะครับตรงนี้เรียกว่าข้อมูลเหล่านี้สามารถ ใช้เป็นองค์ความรู้นะเป็นส่วนในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม